ชาร์จ skill หนึ่ง ปล่อย flick ตบฟึบวิธีคอมโบ Khufra skill หนึ่งของ Khufra ถ้ากดค้างไว้จะเป็นการชาร์จแบบนี้ ถ้าปล่อยฟึบศัตรูจะ knock up กลางอากาศ แต่ถ้าเรากดสั้นๆฟึบ skill ก็จะไม่ชาร์จแล้วก็ไปได้ไม่ไกล ถ้ากดชาร์จจนสุดระยะ แต่กด cancel ก็ไม่ไป skill สองเป็นการเด้งลูกบอลแบบนี้ สามารถสร้าง damage ได้ทุกครั้งที่เด้ง ตอนที่ลูกบอลเด้งอยู่ตัวที่ใช้ dash เนี่ยจะไม่สามารถผ่านลูกบอลเราได้ ติดงึกแบบนี้เห็นไหม skill ultimate ของ Khufra สามารถตบศัตรูเข้ากำแพงได้ ให้เราสังเกตที่ลูกศรตรงนี้เห็นไหม พยายามเล็งเข้าหากำแพง แล้วก็ตบศัตรูเข้าแบบนี้ฟึบศัตรูก็จะติด stun แต่ถ้าเราใช้ลูกศรออกนอกกำแพงศัตรูก็แค่จะผลักออกไปเฉยๆ วิธีคอมโบของ Khufra ง่ายๆ วิธีแรกก็คือกดหนึ่งชาร์จค้างไว้หม่งให้โดนศัตรูแล้วก็กด ultimate อัดกำแพงได้เลย กดหนึ่งชาร์จค้างไว้หม่งให้โดนศัตรูฟึบแล้วก็ตบอัดกำแพง อย่าลืม สอง เพื่อกันศัตรูหนี ต่อไปจะเป็นการคอมโบแบบใช้ flicker ไปด้วย วิธีแรกก็คือเพิ่มระยะ skill หนึ่งชาร์จจากที่ไกลๆ พร้อมกับปล่อยแล้วก็ flick ตบเข้ากำแพงแล้วก็ skill สองชาร์จ skill หนึ่งปล่อย flick ตบฟึบแล้วก็ สอง คอมโบต่อไปเป็นการคอมโบ ultimate พร้อมกับ flicker ในกรณีนี้ถ้าศัตรูเดินมาใกล้ๆ L เราให้เราเล็งแล้วก็ flick แบบนี้ได้เลย เล็งแล้วก็ flick ไปข้างหน้า สมมุติเราจะใช้กำแพงนี้ให้เราเล็งลูกศรมาทางนี้ แล้วก็ flicker ไปข้างหน้า พอศัตรูเข้ามาใกล้ๆก็ทำได้เลย แบบนี้เห็นไหมศัตรูก็จะโดนเราอัดหมดเลย เล็ง ultimate ค้างไว้ พอศัตรูมาใกล้ๆ ก็ flick ไปข้างหน้าได้เลย มุมนี้ก็ทำได้เหมือนกันฟึบเห็นไหมมุมนี้ก็ทำได้เล็ง flick เล็ง ultimate ค้างไว้แล้วก็ flick เข้ากำแพงฟึบแบบนี้ skill หนึ่งกับ flicker เลยทำให้ Khufra น่ากลัวมาก แบบนี้ฟึบคือโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ไปลองเล่นดูกันได้ Khufra ตัวนี้เป็นแทงที่ซีซีหนามาก